ใครที่มีความฝันอยากจะเป็นผู้ประกอบการไม่ว่าจะมีแค่ไอเดียหรือว่าเริ่มทำธุรกิจมาแล้ว แต่อุ๊ยยังไม่รู้ว่าจะทำไงต่อไปดี โอกาสของคุณมาถึงแล้วค่ะ dtac Accelerate นะคะ ผู้ที่ปลุกปั้น startup ชื่อดังในไทยมามากมาย เขาเปิดโอกาสให้คุณเข้ามาเป็นครอบครัวของ Startup Family ที่ใหญ่แล้วก็ strong ที่สุดอันหนึ่งในประเทศไทยเลยทีเดียว ซึ่งในปีนี้นะคะดำเนินมาเป็นปีที่ 6 แล้ว โอ้โห จะบอกว่าไม่ใช่เล่น ๆ ตลอด 5 ปีที่ผ่านมานี่นะคะ เขาได้ปลุกปั้น startup มามากมายกว่า 34 ทีมแล้ว field เนี่ยหลากหลายมาก ๆ คุณมีไอเดียอะไรก็ทำได้หมดเลย ซึ่งแต่ละทีมนะคะก็มีpassion ที่จะนำเทคโนโลยีมาเปลี่ยนแปลงโลกธุรกิจ ทั้ง Agriculture Tech Education Tech HR Tech Food Tech Travel Tech FinTech แล้วก็อีกหลายหลาย Tech เลยค่ะ แปลว่าไม่ว่าคุณจะมีไอเดียในการจะแก้ไขปัญหาวงการไหนเนี่ยทำได้ทั้งหมด dtac เขา welcome ค่ะ ซึ่งถามว่าเข้ามาแล้วจะได้อะไร แน่นอนมี Intensive Boot Camp 4 เดือนเต็ม มีspeaker ชื่อดังระดับ top top ของโลกเนี่ยบินมาจากซิลิคอนแวลลีย์มาสอนกันแบบเจาะลึกเลยทีเดียว ดังนั้นมีอะไรก็ปรึกษาได้ แถมก็ยังมีพี่เลี้ยงมีmentor ที่เป็นผู้ที่คร่ำหวอดในวงการ startup มาก่อน มาคอยโค้ชคอยตบไอเดีย คอยดูน้องแบบเหมือนเป็น family นะคะ ยังไม่พอค่ะ ยังมีเงินทุนสนับสนุนธุรกิจสูงสุดถึง1ล้าน5แสนบาท แน่นอนว่าโอกาสนี้จะทำให้ startup ของคุณเนี่ยก้าวกระโดดไปสู่ความสำเร็จได้ง่าย ๆ เลยล่ะค่ะ และปีที่ 6 นี้ dtac เขาเปิดศักราชใหม่ด้วยความไฉไลกว่าเดิม vision ของเขาคือต้องการเห็น startup ไทยที่เป็นยูนิคอร์นตัวแรก ดังนั้นค่ะ โอกาสนี้ไม่อยากให้พลาด ในวันที่ 7 มีนาคมที่จะถึงนี้นะคะ เขาเปิดโอกาสให้ทุกคนเข้าไปรับฟัง speaker ระดับ top ถึง 3 คน ที่แน่นอนว่าหาฟังไม่ได้ง่าย ๆ และที่สำคัญฟรี มีใครบ้าง คนแรกค่ะ เขาได้ขึ้นชื่อว่าเป็นบิดาของวงการ startup ไทย ไม่ว่าใครก็จะต้องกราบสวัสดีคนคนนี้ พี่กระทิงเรืองโรจน์พูนผลนะคะ ซึ่งเป็นอดีตคนไทยใน Google ผู้ก่อตั้ง Disrupt University แล้วก็เป็น Managing Partner จาก 500 Tuk Tuks เป็นผู้ระดมทุนเพื่อการสร้าง startup คุณภาพ เตรียมตัวไปสู่ระดับโลกด้วยแนวคิดแบบ Silicon Valley ฟังพี่กระทิงแล้วเนี่ยรับรองได้อะไรไปคิดต่ออีกเยอะเลยค่ะ คนที่ 2 ค่ะ คุณจุนฮาเซกาวะผู้ก่อตั้งโอมิเซยูนิคอร์น ICO ตัวแรกของ Southeast Asia โอมิเซค่ะเป็นหนึ่งในผู้ให้บริการระบบ Payment Gateway ที่ให้ทุกคนเนี่ยสามารถชำระเงินออนไลน์ได้ง่ายๆ บุกเบิกเครือข่ายธุรกิจ e-commerce ที่แข็งแกร่ง อีกทั้งยังพัฒนาสกุลเงินดิจิทัลอย่าง OmiseGO อีกด้วยออก ICO ไปแล้วนะจ๊ะ ตอนนี้กำลังฮิตมากเลยทีเดียว และคนที่ 3 ยูนิคอร์นอีกหนึ่งตัวค่ะ คุณอลันแฮลาเวล Chief Strategy Officer จาก Garena ซึ่งตอนนี้ก็เปลี่ยนชื่อเป็น Sea Group แล้วนะคะ เขาเป็นผู้บริหารระดับสูงทางด้านการรักษาความปลอดภัยให้กับโครงสร้างเครือข่ายและความปลอดภัยข้อมูลสารสนเทศของ Sea Group รู้จักกันดีมากกว่าในชื่อของ Garena ถามว่า Garena ทำอะไรกันบ้างเกมเมอร์ต้องรู้จักค่ะ เขาเป็นผู้ให้บริการเกมออนไลน์จากประเทศสิงคโปร์ฮิตๆในปัจจุบัน ROV ไงล่ะคะ แล้วก็นอกจากนั้นนะคะ Sea Group ก็ยังมีธุรกิจอื่นๆด้วยอย่างเช่น Shopee กับ Airpay ค่ะ ซึ่งในงานนี้นะคะ speaker ทั้ง 3 คนก็จะมาถ่ายทอดประสบการณ์ตรงมาเล่าให้ฟังเลยว่ากว่าเขาจะมาถึงทุกวันนี้ได้เนี่ยต้องผ่านอะไรมาบ้าง มีอุปสรรคอะไรหรือว่ามี use case มีเรื่องอะไรที่เราฟังแล้วไปคิดต่อได้เหมือนกันหาฟังไม่ได้ง่าย ๆนะคะ อย่าง Omise ก็มีเรื่องของ ICO Initial Coin Offerings ที่กำลังฮิตๆมากในปีที่ผ่านมา รวมไปถึง Garena เนี่ยก็ IPO หรือว่า Initial Public Offerings ไปแล้วเข้าตลาดหลักทรัพย์นะคะ เป็นความฝันสูงสุดหนึ่งของ startup ก็ว่าได้เหมือนกัน ไปดูว่าเขาจะพูดยังไงรวมไปถึงบิดาแห่ง startup ไทยด้วยว่ามีอะไรจะแนะนำพวกเรานะคะ โอกาสดีๆ แบบนี้ไม่อยากให้พลาดเลยค่ะ งานนี้ค่ะจะจัดขึ้นวันที่ 7 มีนาคมบ่ายโมงถึงบ่าย3ที่โรงละครสยามพิฆเนศสยามสแควร์วันนะคะ ย้ำอีกครั้งว่าฟรีตลอดงาน ฟรีงานดีแบบนี้ไม่ลงทะเบียนแล้วจะเสียใจนะคะ ใครที่มี business model อยู่แล้ว ใครที่เริ่มมีไอเดียบอกเฮ้ยอยากจะทำ startup จังเลย แต่ว่ามันทำยังไงดีนะ มันคิดคิดคิดไม่ออกแต่แบบอยากเข้าไปเป็นส่วนหนึ่งอะไรเงี้ยค่ะ ลองลงทะเบียนกันมาได้นะคะ มีแปะลิงก์เอาไว้ด้านล่างแล้ว เฟื่องก็จะไปในงานวันนั้นด้วย ลงทะเบียนมาไว้ก่อนเลยค่ะ ใครลงก็เม้นมาบอกด้วยนะ เผื่อเจอกันวันนั้นอย่าลืมทักด้วยค่ะ ไปลงชื่อค่ะ